เอายัง
เอาแล้ว
1 2 3นี่มีลูกบอลอยู่ลูก1 2 3ลูกบอลทะลุจากหน้ามาอยู่ตรงด้านนี้ ขยับปึ๊บตรงด้านนี้ชึบมาอยู่ทางด้านนี้แก้วนี้ไม่มีอะไรขยับอย่างนี้ปึ๊บย้ายลูกมาอยู่ทางด้านนี้ขยับลูกนี้ปึ๊บมาอยู่ทางด้านนี้เพราะมันมี3ลูก
อ๋อ
1 2 3ปึ๊บปึ๊บเนี่ย แก้วเนี่ยสมบูรณ์มากก็สามารถเห็นไหมวางลูกได้ขนาดนี้เลย เนี่ยดูดิถ้าแก้วธรรมดาจะทำไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วมันมีแรงรอยเชฟเนี่ยเห็นไหม เชฟสามารถวางลูกมันมีผลตรงไหนดูนะเนี่ยเอาลูกบอลทำอย่างเงี้ย หายลูกแรกลูกบอลลูกที่สอง ถ้าเป็นแก้วธรรมดานี่มันจะเก็บลูกบอลวางข้างบนไม่ได้ เนี่ยแล้วหายเข้าอยู่ในนี้
ว้าว I feel good
นี่ ดู1 2 3ทำอย่างนี้ดีดนิ้ว เนี่ยหายไปตรงนี้
โอ้ยเข้าไปอยู่ในนั้น
ดูอีกทีหนึ่ง1 2 3ขยับ อยู่นี่ ขยับตรงนี้ปึ๊บ
เฮ้ย
หายไปอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เก็บไว้อย่างนี้1 2 3 3 2 1เนี่ยเอาไว้นี่ลูกหนึ่งเอาไว้นี่ลูกหนึ่งเอาแล้วเอาไว้ตรงนี้อีกลูกหนึ่งปึ๊บขยับอย่างนี้ปึ๊บย้ายมานี่ ขยับมาทางด้านนี้ปึ๊บย้ายมาทางด้านนี้ขยับอย่างนี้ปึ๊บมาอยู่ทางด้านนี้ เด็ดลูกนี้ปึ๊บเนี่ยขยับปึ๊บมาอยู่ทางด้านนี้วางไว้ทางด้านนี้ปึ๊บก็มาอยู่นี่ปึ๊บลงมาอยู่ทางด้านนี้เป็นสองลูกพอขยับปึ๊บอันนี้ไม่มีมาอยู่ทางด้านนี้ นี่
เหนื่อย
รู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะว่าลูกบอลเนี่ยนะแต่ละลูกเวลาขยับปึ๊บเนี่ยมาอยู่ทางด้านนี้สามลูกเลย และที่สำคัญคือเนี่ยมีลูกขนาดนี้ด้วย
<laughs>